สวัสดีค่ะ Morning Glory อะค่ะ มันมีกระต่ายไก่
แล้วมีอะไรอีกคะ
อืมหมา
หมา
ตัวนี้มันจะพิงปีกมัน
อุ๊ย ตัวอะไรอ่ะ
ควายควายมันควาย
ตัวอะไร ไม่ใช่ควาย
เหรอตัวอะไร
น่ารักจังเลย
ตัวอะไรอ่ะ
แม่ก็ไม่รู้อ่ะ
เราก็ไม่รู้
นั่นคือตัว
น่าจะเป็นลูกงัวนะน่าจะเป็นลูกควายมีช่องด้วย
แม่ถ่ายรูปอยู่เป็นวิดีโอเฉยเลย
แล้วตรงนี้ด้วย
นี่
เห็นไหมเห็นกระต่ายไหม
กระต่ายสวยไหมคะ
สวยค่ะ
วิวดีมากเลยค่ะ
ดีมากแม่มีน้ำตกอยู่ตรงนั้นเนาะลูกไก่ค่ะลูกไก่เพียบเลย
ไหนไปดูสิคะ
มาเราลงไปดูกันไหมแม่
ได้เลยค่ะ
ให้เรามากัน
โอ้ย ลงแค่นี้พอแล้วแม่ไม่ลงแล้วค่ะ พอเราลงไปไก่มันก็หนีเรา
ขาของมันอยู่ไหน
เฮ้ยตัวนี้สวย
เขาเก็บแล้วอ่ะ
ให้มันเดิน
นี่ถาดดำอยู่นี่ค่ะ ใส่ให้ทีละเม็ดนะคะ
ไม่อยากจับอ่ะ
เอาเอาเอาอาหารมาให้แม่ อาหารมาให้แม่อะ
เฮ้ยตัวนี้ขอ
อาหารให้แม่กัน
ฉันอยากอยากอะอยากจับมันเลยมันไม่ให้จับอ่ะวิ่งกันวิ่งกันมัน